หากคุณอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรมาว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่อง คุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเราว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยเรื่อง
ตะลุย ตะลุยกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันเสาร์เลยนะคะบ่ายๆแบบนี้นะ
ครับ ครับ แต่ถ้าจะให้สนุกแล้วแล้วก็วันนี้ไปดูกวนป่วนกวนเมืองของผมก่อนดีกว่า
อ๋อค่ะ
อ๋อได้
ไปดูเขาไปป่วนกันที่ไหนไปทำอะไรจะเรียกเอ่อเรียกเสียงฮาได้เยอะมากน้อยขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนไม่ใช่ใครครับคือกวนป่วนกวนเมือง
สวัสดีครับ
ปกติกวนเราจะมีกี่คน
สามคน
วันนี้เรามีสองคนเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
อีกคนหนึ่งอยู่ข้างใน
นี่คุณโป้งเหน่งไงฮะวันนี้เราจะไม่ป่วนใครมาป่วนคุณโป้งเหน่งได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปป่วนเขาไปเลยดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะป่วนอะไรเขา
แล้ววันนี้เขาจะต้องหน้าแตกไปเลย
เดี๋ยวก่อนยังไปไม่ได้
เพราะอะไรครับ
ไอ้นี่เฮ้ยไอ้คนนี้ไอ้นี่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ นี่อ๋อนี่เป็นหน้าแมวของเราเอง
หน้าม้าหน้าม้าคนนี้แหละครับที่จะไปก่อเรื่องให้กับพวกเรา
ตามไปดูกันเลย
เอาละครับสองสมาชิกกวนป่วนของเราได้สมรู้ร่วมคิดวางแผนการป่วนเพื่อนร่วมกวนอย่างคุณป้องเหน่งโดยสร้างสถานการณ์ให้หน้าม้าของเรามาฉลองวันเกิดของตัวเองที่คาเฟ่ ดูมาดของหน้าม้าเราสักก่อนเอาเรื่องนะเนี่ยคุณต่ายเริ่มส่งซิกแล้วครับ งานนี้คุณนุ้ยก็สมรู้ร่วมคิดกับกวนป่วนด้วยเหมือนกัน นี่ครับรับโพยมาจากหน้าม้าแล้ว ตอนนี้คุณนุ้ยเริ่มปฏิบัติการตามแผนป่วน
นะครับ คุณสงบเสงี่ยมใจนะครับไม่ทราบนั่งโต๊ะไหนครับ วันเกิดแล้ว
เอาแล้วครับจะเริ่มอวยพรวันเกิดกันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าคุณโป้งเหน่งกำลังติดกับดักเราแล้วครับอย่างนี้เข้าล็อกเข้าล็อก
ตอนนี้เขาเล่นอยู่หน้าเวทีเราจะไปป่วนกันเองครับ
ส่วนคุณตีก็แอบสังเกตการอยู่รอบนอกครับ
หลวงพ่ออวยพร เจริญพรเจริญพรโยม
แม่คำอวยพรของคุณโป้งเหน่งฟังแล้วทำแม่งทำแม่งไม่เป็นมงคลเอาซะเลย
ขอให้คุณสงบเสงี่ยมจงมีอายุวันหน่วย สุขคุ้ยพลวย ทุก
ใครเขาอวยพรวันเกิดกันอย่างนี้ล่ะคุณเพ่
สา เอโค
ก็อวยพรแบบนี้ไงหน้าม้าถึงได้ออกอาการไม่พอใจเดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
วันเกิดแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอาล่ะครับหน้าม้าเริ่มโวยแล้ว
ผมจะให้อวยพรดีชีวิตผมแทนแทนที่จะดีคุณมาทำอย่างนี้ก็เสียหมดดิ
อ๋อ บังเอิญว่าเมื่อกี้เป็นวัน
ไม่ใช่ก็คือว่าคุณคิดว่าคุณเป็นตลกแล้วคุณทำอะไรก็ได้มันก็ไม่ถูกไงใช่ปะล่ะ
นั่นโดนเข้าให้คิดว่าเป็นตลกแล้วจะทำอะไรก็ได้หรือไงดูซิว่าคุณโป้งเหน่งจะแก้ตัวยังไงครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันอายุวันรวยสุขคุ้ยอะไรพี่ โอ้ย ไอ้นี่มุกผมครับผมไม่อยู่ประจำมันไม่เกี่ยวกับพี่เอา
พยายามแก้ตัวว่าเป็นวันเกิดตัวเองเหมือนกันนั่นฟังขึ้นไหมเนี่ย
พอยังฮะ
ก็ใช่ก็ทีหลังก็อย่าเล่นอย่างนี้แล้ว
หน้าม้าเราก็ไม่ยอมครับ
ผมเล่นมุกของผม
เอาละครับเริ่มเถียงกันใหญ่แล้ว
พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่ไงก็คุณคิดว่าคุณจะพูดอะไรก็ได้มันก็ไม่ถูกไง
ไม่ใช่พี่เข้าใจผมเมื่อกี้ที่ผมพูดเล่นมุกเมื่อกี้คือวันเกิดผม
ไม่ใช่
วันเกิดพี่วันนี้วันเกิด
เอาแล้วไม่ใช่ผมมันก็ให้อวยพรแทนที่ผมจะเจอดีๆคุณมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกไงใช่ปะล่ะ
ไม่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 ใช่ ของพี่ของดี ไม่ต้องแค่นี้พอผมผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะถ้าเกิดเพื่อนผมอะไรอะไร
เฮ้ยผมไม่ใช่ ผมผมว่าอย่างนี้
ไม่ขอโทษขอโทษพี่เอางี้ลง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 
คุณไปเรียกผู้จัด ไปไปเรียกผู้จัดการมาดีกว่า
พี่พี่พี่ขอโทษขอโทษเพื่อนเพื่อนไม่รู้จริงๆให้หลบหลบ
แม่คุณนุ้ยเล่นพกมีดพกปืนมาด้วยแต่เป็นของปลอมนะครับ
คุณก็ไปเรื่อยของคุณไงแต่ว่าคือเป็นผมคุณคุณทำไปเล่นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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  เอาให้เขาดูว่าวันเกิดจริง
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ว่าคุณก็ยังไม่สลดไงใช่ปะล่ะไม่สลดไงใช่ปะล่ะ
นั่นโดนว่ายังไม่สลดอีก
ผมไม่ได้เล่นตลก
อธิบายยังไงหน้าม้าของเราก็ยังไม่ฟังจนคุณโป้งเหน่งลงทุนควักบัตรประชาชนให้ดูว่าเป็นวันเกิดของตัวเองด้วยเหมือนกัน คุณตีเตรียมเค้กอยู่ข้างหลังครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมจับตาดูช่วงต่อไปนี้ให้ดีนะครับ
ผมผมไม่ได้ว่าอะไรไงแต่ว่าคุณยังไม่สลดเอางี้ดีกว่าคุณคุณคุณไม่ต้องบอกเลยว่าคุณจะขอโทษผมคุณป้องเหน่งเอางี้ดีกว่าผมพูดคำเดียวเลยว่า ผมอ่ะขอโทษคุณขอโทษคุณ จ่าวะจะจริงจ่าวะจะจริงจ่าวะจะจริงจ่าจ่าวันเกิดพี่ไงพี่ป้องเหน่งว้ายแต่ป้องเหน่งโดนหลอกแล้วและ
พอเฉลยความจริงแล้วพี่โป้งเหน่งของเราก็โดนเข้าจังๆเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บแป๊บนะ
เดี๋ยวก่อน
เอ
สุขสมหวังจงเป็นของพี่โป้งเหน่งครับ
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you เป็นไงความรู้สึกเมื่อกี้นี้
ก็
เอาจากอารมณ์จริงๆ
ถ้าคุยไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวกูว่าได้เตะปากแน่
โกรธไหม
นิดนิด
โกรธตรงไหนโกรธคำไหน
โกรธครับผู้ชม
เอาคำไหนที่โกรธ
คำไหนก็คือคำที่เขาบอกว่าไม่ให้เกียรติเขาจริงๆแล้วเราเป็นนักแสดงเราให้เกียรติเขา
ใช่
ใช่
แต่ถ้าเกิดตามหลักแล้วจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่มีใครที่จะมาทำอย่างนี้หรอก
ครับ
เพราะวันเกิดเราก็อวยพรให้แล้ว
นี่คุณจะให้เหยื่อเหรอ
พี่พี่ฮะตัดเค้กได้หรือยังครับ ยัง
มาฆ่าใครเนี่ย
นี่ตัดเค้กแล้วมันจะมาผ่าศพเนี่ยพวกเราคือ
คุณ
ไม่ผิดหวังกวนป่วนกวนเมืองนุ้ยไปที่ไหนเรียกเสียงฮาตลอด
ใช่แล้วค่ะ
ตะลุยเรื่องเด็ด